การก่อนเดินทางครับเปียวเท่าเปียวเท่าบาวเอเพิ่นผู้เอ็กเล่นเจอขนาดได้เพิ่นเอ็กเล่นเจอขนาดได้เพิ่นได้ผู้ วิบาก วิบากคู่ใจว่าซั่น เบิดน้ำมันตอนไหนจูงตอนนั้นว่าซั่น วาวเอวาวอึ่งเพิ่นผู้เตรียมพร้อมอุปกรณ์สวิงสวิง
ของไทยเอาของไทย
อุปกรณ์สวิง ไปกันเลยครับ
แต่เขาจะเอาถุงมั้งไปใส่
ไปกันเลยไปกันเลยออกเลยออกเลย ออกเลยออกเลย เดินทางกันเลยครับโอ้วาวเอโอ้ยสิงไม่สิงหาได้เพิ่นโอ้ แววเท่าแววเท่าคนนี้ ปากอยู่เพิ่นโอ้ วิ่งโอ้ สิงไม่สิงแลนแลนโอ้ หนทางยาวไกลมานี่ปากอยู่ มือแรกมือแรก มือแรกของการหอดบานมานี่ ปากอยู่เพิ่น บรรยากาศบรรยากาศ
ไปทางถ้ำไปทางนางคาวะ
ไม่อยากวะ ไปทางลังฟ้าไปทางถ้ำวะไปทางถ้ำเลยสัส ลังฟ้าโอ้ยยังเขาได้ช่วงนี้ฮะ ที่นี่เดินทางด้วย รถมอไซค์นะครับ หรือว่าจักรยานยนต์ ทีนี้เราจะพาไปเที่ยว ป่ากัน ไปเอ็กเวนเจอร์กัน ชมธรรมชาติ หลังจากที่ไม่ได้มาหลาย เดือน เดินชมธรรมชาติที่สวยงาม สะอาดตา ชมธรรมชาติด้วยกันนะพี่น้องเอ้ย คักอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้สิแห้งๆ สิแห้งๆ แน่อยู่ ก็คือช่วงมาตอนของเฒ่ากินก่อน เฒ่ากินก่อน โอ้ เดี๋ยวเต็ม ชมบรรยากาศเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อยากตาย
บ่อยาก ช่วงนี้ยังมีเสียงอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้พาไปเอาบรรยากาศก่อนช่วงนี้ คักอยู่บรรยากาศ เก็บบรรยากาศข้างทางมาให้ชมเด้อครับ มาเลย ปาดปาดมาเลย ถนนอาจจะยากไปลำบากแน่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพื่อพี่น้อง เพื่อพี่น้องมื้อนี้ <coughs> ตามซุ้มดีดีฟาร์มเบิ่งบรรยากาศกันเลยครับ คักอยู่บรรยากาศ มีแต่ต้นโจด แต่ยามหน่อไม้นี่บ่ทนกินครับพี่น้องเอ้ย หน่อโจด ของหน่อโจดหมด พวกหน่อไม้ อาหารนี่ โอ้ เต็ม หน้าฝนยามแล้งก็มีคือกันครับ ผลหมากรากไม้ ผัก มีแต่แนวแซ่บๆ ว่าง่ายๆ ก็มีกินทุกช่วงครับ โอ้ ไม้โจตีมันตีกล้อง ผักเม็กออกกัน ผักเม็กออก แก่เบิดบ่ฮะ แล้วมันกำลังใบกำลังหล่นบ่วะ แม่นบ่ บ่ ดีป่ะ นี่จะมานรวมมานครับ ตามไปชมกันเลยครับ วันนี้พาพี่น้องมาหาเฒ่าเด้อครับ คลิปนี้ เดินชมป่า เดินชมป่า ว่าสิมานบ่มาน วันนี้มาหาเฒ่า ตามไปเบิ่งกันเลยครับ มื้อนี้ไปหาเทามื้อนี้ เอาง่ายๆ สาหร่ายน้ำจืดเด้อครับ เดินชมธรรมชาติไปด้วยกันเด้อครับ กำลังกลับจากเมืองกรุงมาสู่ธรรมชาติต่างจังหวัดบ้านเกิด แต่ว่ามื้อนี้อากาศดี บรรยากาศก็ดีครับ ป่าไม้ยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ ห้วยหนองคลองบึงยัง น้ำยังไหลอยู่ครับ คักอยู่พี่น้องเอ้ย พู้น ห้วย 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 มื่นบ่น้อนี่ คักอยู่พี่น้องเอ้ย พู้น ตามไปชมกันเลยครับ มื้อนี้มาเอาเทามื้อนี้ อู้ เทา อู้ เทาตัวออกนี่เฮ้ย เทา เทาพี่น้อง เขียวครับน้ำพู้น เทา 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 บรรยากาศก็ดี ปลาก็มี เทาก็มี แต่ว่าหากยังบ่ทันฮอดหม่องตอนเอาอยู่ แต่ว่าน้ำก็เย็นครับ ตามมา ตามมา เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตามมาเด้อครับพี่น้อง ชมบรรยากาศไปนำกันนะครับ เดิน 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 ผมก็เมื่อยละ
อยู่หั้นอยู่ถ้ำ ถ้ำขาว อยู่ขาว
ผมก็เมื่อยย่างเลย บ่ได้ย่างเฮิงหลาย โอ้ ลอย ลอย
นี่นะ ขาใหญ่ขึ้น
เนาะ ใส่ถ้ำเนาะ
ถ้ำก็มีขาหน่อยอยู่ เราขึ้นกลางนี่นะ
ตกลงอีกไกลอยู่บ่เนี่ย ใส่ของเฮาบ่มีน้ำ ใบมีน้ำ กอเป็นกอเสือนี่ อย่าไปสัมผัสโลดนี่ จัง น้ำเตย น้ำเตย ไปต่อครับ หัวหน้าสองคนไปไสน้อ ไปไวแท้น้อ <coughs> ปาด ปลาซิว พี่น้องเอ้ย ปลาซิว ปลาซิวพี่น้องเอ้ย คักอยู่พุ้น ต้นเตยบรรยากาศก็ดีครับ น้ำเตย อย่าไปสัมผัส อย่าไปสัมผัส อันตราย เสื้อขาด ว่าแต่เสื้อขาด กอหม่องใดขาดหม่องนั้น กอคนเลือดย้อยโลดนี่ โอ้ย โอ้ ปลาซิว พี่น้องเอ้ย ปลาซิว โอ้ ปลาซิว สวนชมธรรมชาติพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลา น้ำก็เย็นพอน้ำ โอ้ น้ำ โอ้ บรรยากาศก็ดี น้ำก็เย็น ใสกับใส แต่ว่าสองหน้าสองคนเพิ่นจักไปทางไหน เมื่อยย่างเลย โอ้ย ไปเดินไปนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวเมื่อยย่างแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ผักเม็ก กินกับก้อยปลาซิวของนี่นี่ ก้อยกุ้งนี่ ผักเม็กอ่อนนี่ โอ้ มีแต่ยอดงามๆ ครับผม ผักเม็กอ่อน ผักเม็กอ่อน เดี๋ยวก้อยกุ้ง ก้อยปลา ลาบปลา อันแซ่บเลยนี่ บรรยากาศช่วงหน้าแล้ง ใบไม้ผลิ ลมก็ลม โอ้ ดีหลาย ดีหลาย นี่ต้นโจดแถวนี้ โอ้ย มายังละพี่น้องเอ้ย โอ้ สองคนหัวหน้าเพิ่นก็ย่างไวแท้ เพิ่นสิของแท้ โอ้ โอ้ คักหลายคักหลายพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้องเอ้ย หากอยู่หัวหน้าขึ้นไปสองคนมิดจัด เบิ่งดอกหั่งนะครับนี่ หากอยู่ โอ้ หากอยู่ นี่ดอกงามๆ ครับ เดินชมธรรมชาติกันต่อไปครับ ส่วนสองคนหัวหน้าเพิ่นจักไปทางไหน ผมย่างนำบ่ทันเลย หลงป่าบุผมเนี่ย โอ้ย เต็งหลัง เต็งหลัง ป่าเต็งหลัง ลมเย็นดีหลาย สองคนเพิ่นจักไปทางไหนเย็นฮะ ส่วนสองคนเพิ่นจักฮอดไส บ่เห็นเลย โอ้ ธรรมชาติก็ดีหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย โกย สรุปแล้วย่างผ่านไป2 ชั่วโมงพี่น้อง ยังบ่ทันได้เห็น อันนี้ เป้าหมายอยู่ มีแต่ไม้ แต่ว่ายังบ่ทันเห็นเป้าหมาย ยังทันได้หมานยังทันได้หมานครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย่างเมื่อยหลาย ได้จะชมบรรยากาศไปก่อนช่วงนี้ <laughs> ถามหัวหน้าเพิ่นสองคนอยู่ ท่านมา ชมบรรยากาศถาเพิ่นไว้ก่อนช่วงนี้ นี่คือลำธารนะครับนี่ห้วยห้วย ห้วยหรือว่าลำธาร บรรยากาศเย็นดีหลายอยู่นี่นี่ ตาใจพออยากปูสาดนอนเลยๆอยู่นี่นี่บางทีบรรยากาศปูสาดนอนห่มก็ห่มนี่ ดีหลายดีหลายบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศรอบข้างรถนี่ บรรยากาศรอบข้าง โอ้ย ห่วยโอ้ บรรยากาศก็ดีลมก็ดี เย็นก็เย็นน้ำก็มีอาบ โอ้ดีหลายดีหลาย คักคักคัก ดีหลายดีหลายบรรยากาศเพิ่น ลมพัดวอยๆเลย หัวหน้าเพิ่นสองคนจักเป็นจังไดเดี๋ยวนี้ฮะ เห็นเว้ากันโจเจโจเจลงมา แต่เห็นสอดอยู่สงสัยยังทันได้ยอมแพ้อยู่ ยังเดินหน้าต่ออยู่ ส่วนว่าขอนั่งพักก่อน โอ้ บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยโอ้เย็นดีหลายหินนี่ คักหลายคักหลาย นั่งถาหัวหน้าเพิ่นก่อน โอ้ย ลูกเตยครับนี่ ลูกเตย หน่วยใหญ่ครับ ถามว่ากินได้บ่กินบ่ได้ครับ เพราะผมบ่เคยกินจักเทื่อลูกเตย ส่วนต้นเตย ต้นสูง เอามาสานเสื่อทอเสื่อนอนสบายนี่เอาน้ำออก แต่วิธีทำถามผู้เฒ่ารู้เด้อครับ ผมเคยเห็นแต่เพิ่นเฮ็ด เคยได้นอนอยู่ ทุกวันนี้ก็ได้นอนอยู่เสื่อเตย นอนเย็นดีครับ บ่ต้องพึ่งแอร์ เสือสาดเสือเตย หมาก ผลมัน เวลาตกหล่นลงไปนี่มันสิเกิดมาเป็นต้นแนวนี้ เกิดมาเป็นต้นเตยเก่าเลยครับ ขากอยู่ ธรรมศาสตร์ก็ดี ธรรมศาสตร์ ดีหลายดีหลาย ขากอยู่ บรรยากาศดีหลายดีหลาย ฮ้อนฮ้อน อุ้ย สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ซุ้มดีดีฟาร์ม เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังให้เบิ่ง ติดตามไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ